ปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยมีหลายแบบ มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้วเนี่ยเป็นพระเกจิลึกมาก ปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยสวยๆองค์หนึ่งหลักร้อยล้าน และองค์หนึ่งหลายสิบล้านเป็นสิบสิบปีแล้วนะ แต่ปัจจุบันเนี้ยมูลค่าของราคามันทวีคูณขึ้นมาอีก เพราะว่าความต้องการก็คือ demand มันเยอะมาก แต่พระที่มีมันน้อยมาก คือมันไม่ balance กัน อย่างพิมพ์ใหญ่เนี่ยที่ผมบอกว่าแต่ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะที่เป็นร้อยล้านอ่ะ ต้องเป็นแบบนี้เป็นร้อยล้าน มันมีคนไม่กี่คนที่มีครอบครองในประเทศนี้ คนก็เลยมาใช้เป็นพิมพ์ปั้นแทน เป็นพิมพ์ปั้นอย่างนี้ก็อย่าคิดว่าถูกนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ปั้นเนื้อกะลาเนื้อเดียวกับปิดตาพิมพ์ใหญ่เนี่ยหลักล้านเช่นเดียวกันนะครับ อย่างองค์ของผมเนี่ยเจ้าของเดิมซื้อไปไม่กี่ล้าน ทุกวันนี้มูลค่าองค์นี้ก็เกือบ100 ล้านนะ ผมซื้ออันมาน่าจะ60 กว่าล้านองค์เนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องบอกว่าถ้ามีพระปิดตาพระแก้วพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันองค์หลัก10 ล้านหมด และคนส่วนใหญ่ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นก็ทำอะไร มโน